น่าใช่พี่
ช่วยเคลียร์เพื่อนก่อน
กำลังไปพี่ที่จะไปขวา
คือว่ามันแอบซุ่มฟัง
ตรงโบ๊ทพี่มันขับรถเกือบตกสระน้ำไง
เจอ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 มัน
เจออยู่ตรงไหน
หน้าบ้านมันหน้าบ้านเนี่ยอะไรนะปกติปกติปกติ
ตรงไปทางไหนตรงไปทางไหนโผล่มาดิ
ไปไฮเวย์ไฮเวย์ไอ้เนี่ยไปทาง
มันขึ้นข้างบนเหรอคุณ
ไปทางโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวกูขับมาอยู่ได้ยินเสียงละอ๋อเฮียมึงนี่หว่า
เฮ้ยพี่อันนี้ผม
โทษที มาหน่อยหายไปโรงพยาบาลเก่า
กำลังไปมา
มันก็จะพังอยู่ที่อ่ะ
ลงไหลลงไหลติดลงไหลติดลงไหลติดลงไหล
วกกลับไป
ไปไฮเวย์โรงพยาบาลแฟมข้างล่าง
แม่งชนแม่งกระดิ
ไม่เหมือนเขากำลังจะกลับบ้านนะ
ดักหน้าบ้านเลยใครดักได้
ผมแดงเขาดิหน้าบ้านไม่ได้ชักไปชี
บ้านโอเค
เขาจะกลับบ้านเหมือนเขาจะกลับบ้าน
เขาจะกลับบ้าน
ตามเพื่อนให้ทันหน่อยตามเพื่อนให้ทันหน่อยข้างหลัง
ขัดให้หน่อยดิขัดให้หน่อยดิ
ไอ้นั่นพี่ผมเหยียบไนโตไปละ
เย้ยเฮ้ยป้อมปะ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวดิ แรงชุดเต็มๆครับแบบนี้
แล้ววะไปเจอตัวหลุด LK ซ่อมรถอยู่
ไม่ไม่ไม่เราไปเอาเก็บเพื่อนก่อน
โอ้ยเฮ้ยยิงแตกแตกล้อหนึ่ง มาดิไม้หมดดิไม้หมดดิไม้หมดดิ
มาบ้านโอเค
บ้านโอเคบ้านโอเคบ้าน LUCKY ดิ
ระเบิดขึ้นแล้วเขาลงเขาลงเขาจะเทศเขาจะเทศเขาจะเทศ
มาดิมาไวเดียวช้าย
เออ เข้าไปเลยเข้าบ้านแม่งไปเลยตี
บึ้มมันเลยบึ้มมันเลย
มาดิมาดิ
มาบ้านโอเคดิบ้าน
ยังศพยังศพชุบเลยยังศพชุบเลย
จุ๊บจุ๊บ
แย่งศพแย่งศพแย่งศพ
อุ้ม
ไอ้มดอุ้มมดอุ้มชุบเลยชุบเลย
ชุบเพื่อนเลย บ้านโอเค
ผมลงหน้าบ้านเดียวเคนะ
มารีรีบมารีบมารีบมาหน้าบ้านโอเคเร็ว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 
มูชุบกันด้วย
มาด่วนมาด่วน
ไอ้เราซีขึ้นไปแล้ว
มามามาเพื่อนโดนแล้วหน้าบ้าน
มาเล่นมาเล่นลงเลยลงเลยลงเล่นเลยไหว
พี่เปิดพี่เปิด
ยิงในรถ อา สามสี่ หน่อย ในรถเนี่ยเขาไม่ยอมลงน่ะ อา สามสี่ อ่ะ
ยิงดิยิงดิ
สนับพี่สนับมาพี่
ทุกคนทุกคนมาหน้าบ้านโอเคทุกคนเลย
อย่าบัฟอย่าบัฟ
พี่จะเล่นบัฟ
ค่อยเล่น
ไม่ได้บัฟ
ไปกัก
หล่นหล่นหล่นเลยนี้หล่นแล้วหล่นแล้วเฮ้ยใจเย็นออกมาก่อนเคลียร์นอกก่อน
มาเชดิ
อย่าเพิ่งเข้าบ้านอย่าเพิ่งเข้าบ้านออกมา
ข้างนอกตายเคลียร์นอกให้ก่อนกักศพข้างนอกหาที่กักศพด้วยเราก็ให้บุก
เฮ้ยเพื่อนโดนนะอยู่ในบ้านเลย
เอาเข้าไปใหม่อ่ะ
ออกมาได้ไหม
ระวังระเบิดรอเลย
ไม่น่าได้พี่
วางระเบิดหน่อย
ศพเขามากักตรงถนนมา
เก็บไปแน่ระเบิดมาด้วย
ไปกำลังพยายามออก
พี่พี่โนมีระเบิด
มาเอาศพไปถนน
วางระเบิดวางระเบิดหน่อยวางระเบิดหน่อยว
างแล้ววางแล้วนี่วางแล้วนี่
เอาเอาศพไปไว้ในโกดังเอาศพไปไว้ในโกดัง
เฮ้ย
ไกลไปมันไกลไปโกดังไกลไป
เอาไว้ไหนเอาไว้ไหน
ให้เราเห็นนะเราจะได้ปิดได้
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เอาไว้ตรงถนนอย่าเอาไว้ในบ้านเอาไว้ตรงถนนนี่แหละไว้ตรงข้างล่างเลย
ระวังตาย
ถ้ามันมาปิดตัวถ้ามันมาชุบเราก็วางเลย
อะไร
วางเข้าบ้าน
เดี๋ยวเลย
เข้าบ้าน
ไปบุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลย
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ระเบิดที่พี่แจกเอาไประเบิด
ได้ไปเลยได้ไปเลยได้ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเอง
ขอดูศพเพิ่มอีก
เล่นเล่นไปเลยดึงดึงมา
ค่อยๆเคลียร์มึงค่อยๆเคลียร์ไป
รวมกันรวมกัน
เฮ้ยแล้วใครเขาเอาศพไปโกดันน่ะฮัลโหลเขาชุบหน้าบอกให้การถนน
เฮ้ยเอามาถนนดิเอามาถนน
ยิงหน่อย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 
ปิดให้ได้ตรงนี้ปิดให้ได้
เพื่อนเยอะๆเพื่อนเยอะ
ตีตาส่งออกมาตีตาส่งออกมา
เพื่อนเยอะๆ
เอามาถนนอย่าไปแอบโกดัง
พี่มามากลับมาบ้านหน่อย
เอาไว้กลางถนน
ตกโกดังไปก่อนตัวเดียวอ่ะ
ปิดตัวชุบหน่อย
อาสามสี่ยิงฟรีปืนอาสามสี่ยิงฟรี
เฮ้ยไอ้ไหนมึงฆ่าเสร็จมึงไม่เอาศพออกมาวะ
มึงดึงศพออกมาด้วยมึงดึงศพออกมาด้วย
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
มา
ใจเย็น
มาไว้ตรงประตูเอาศพมาไว้ตรงประตูอย่าอุ้มเองเอาศพมาไว้ตรงประตูอย่าอุ้มเอง
ยิงนี่ยิงนี่
เอาเพื่อนเราเข้าไปข้างในอ่ะพี่
พี่ปืนเขายิงฟรีพี่ข้างในอ่ะพี่เดจับปืนหน่อยดิพี่เด
ไม่ได้ไม่ได้พี่ช่วยข้างนอกอยู่
เฮ้ยมามามาไม้อย่าหนัวมาก
เขาเกิดเขาเกิด
ดูเพื่อนนี้เห็นเพื่อนตายไหมเนี่ยเพื่อนตายปะ
ก็จับจับศพไอ้ไอ้มันเป็นตำแหน่งไหนพี่
กลางถนนกลางถนนมึงเห็นเปล่ากลางถนนง่ายๆเลยกลางถนน
เฮียละโง่จังอะละ
บอกตรงถนนก็ไปตรงถนน
ขาไม่มีแรงเดินหรืออะไรเป็นอะไรอ่ะ
โดนชักดากูโดนชักดา
คนที่โดนไอ้คนที่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยกูก่อนกูก่อนเฮ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนมีดดิ
เฮ้ยเห็นกูตายไหมเนี่ยโอ้ยกอดเอ้ยไอ้งูเขียวสไลด์วากาเมะเออสวย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮียกูอุ้มอยู่แล้วแม่งหัวแอนไอ้สัตว์หัวแตกเลยกู
แล้ว ไปไปไปช่วยหลังบ้านหน่อยไปช่วยหลังบ้านหน่อย
เอาไปเอาไว้กลางถนน
มาช่วยหลังบ้านหน่อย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 เขาตกเขาตกเขาตกหน้าบ้านคนนึงมานอกบ้านหน่อยไปนอกบ้านหน่อยไปนอกบ้านหน่อยข้างในไหวแล้วข้างในไหวแล้ว
โอ้ยกะหรี่นี่ไม่ทำน้ำให้กูก็ไม่ใส่หรอกที่กูนี่สันดานเลย
ในโกดังไปช่วยตรงโกดังหน่อย
เหี้ย
ตายแล้วสวยสวย กักศพมันให้หมดกักศพมันให้หมด
เขาจะหนีเขาจะหนีเขาจะหนีอย่าให้หนีอย่าให้หนี
เขาจะหนีอย่าให้มันหนี จบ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 
เพื่อนด้วย
เอาหมดเลยเหรอฮะเก่งเหรอเก่งเหรอมึง เก่งเหรอน้อง
เอามาไว้กัน
เก่งเหรอน้อง เก่งเหรอน้องเก่งปะ
เอามากักเอามากัก ในบ้านยังมีศพอีกไหมไปหามาดิ
ไม่ได้เก่งเลยใกล้
ระเบิดระเบิดไปเอาไปเอา
ซ้ำนี่มึงซ้ำคนนี้
อืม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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยใครยืนมืออ่ะ
กูเองสัตว์กูเองกูเอง
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
หมายกูออกจัดวู้ หมายกูออก หมายกูออก นี่อะหมายกูออกจัด ส่งไปดิกูเองมา
ไปเก็บหน่อยไปเก็บหน่อยบนหลังลงมาแล้วลงมาแล้ว
เก่งเหรอไม่ได้มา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  ไหนไหนตัวไหนเก่งๆมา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  เก่งเก่งไงเกียวเก่งไงเก่งไง นี่ยักหน่อยเฮ้ยกูเองลบ เก่งเก่งไง แบกเหรอ แบก
ฮาคิฮาคิฮาคิ
แบกเหรอแบกร่วง
สามร้อยทีไม่ได้พี่
แบกเหรอ แบกเหรอ
ชักถือฮาคิป่ะชักถือฮาคิป่ะ
อืม อืม เฮ้ยทรงไม่ค่อยดีไปก่อนมีครับมีอาคีอ่ะมี ทรงไม่ค่อยดีละ แป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มานี่มา นี่มาเจ็บไหมหกสี่เจ็บปะ ไปไหนอ่ะหืมปั๊มยาดิ หืมตายไหม ตายปะอุ้ย นี่
เพื่อนจริงเพื่อนจริง จบจบไว้หน่อยจบไว้หน่อยจบช้าจบช้าอุ้มไม่ได้เนี่ย
มีอาคีไม่ต้องกลัวบอกเพื่อนมีอาคีกูมีอาคีไม่ต้องกลัว
อันนี้เราจบช้าเราจบช้า เราจบช้าเราจบช้า เออเราจบช้าแต่
บอสมีดีบอสอ่ะบอสตามมา
จบช้าเนี่ยจบช้านะเรา
เฮ้ยจิ๋วอี เท่นะ เท่นะ เท่เหรอ
ไงเราไป
เท่เหรอ ตายวันไหนเนี่ยวู้ ตายวันไหน ตายวันไหน
เข้าวอบอกเพื่อนเข้าวอ
ตายวันไหน ตายวันไหนเกี้ยว ตายวันไหน ตายวันไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยังไม่ตายใครบอกตายหรอก
เทนะ กูหวดหมดอ่ะ ไม่สนว่าหัวใครนี่กูเหมาสองไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูขอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับมีอาคิตั้งสติครับตั้งสติไว้นะวัยรุ่นอุ้มศพไว้
น้องเกอร์พี่คนไหนเนี่ยน้องเกอร์
ไม่ต้องหวั่นนะไม่ต้องหวั่นเอารถแป๊บ
ฟังฟังฟังหาเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนโดนกักอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ไม่โดน
มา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 เร็ว
โอเคโอเคโอเค
อุ้มศพคนละศพอุ้มศพคนละศพอุ้มศพคนละศพ
ซ่อมรถด้วยนะครับ
ซ่อมรถให้เสร็จก่อนพี่พลอยซ่อมรถกันทุกคนก่อน
มามามาก็อุ้มศพแล้วก็ซ่อมรถไปด้วยไง
ตรงเทล่าแดง
เหลือศพนะเหลือศพ
ไม่ถูกห่อพี่พี่ใครไม่ถูกห่อปะ
มาเอาถุงที่กูนี่แผนเมื่อกี้กูแจกทำไมมึงไม่มาเอา
ไปต้มท่อมอยู่ไงตอนเซตเป็นต้มท่อมอยู่ไง
มานี่
เหลือศพนึงเหลือศพเอ้ยเหลือสามศพเลยมาเอาศพหน่อยหน้าบ้าน
มามาเหลือสามศพ
ถือศพกันหน่อยถือศพกันหน่อย
มาเอาศพมาไปก็ได้
ที่ต้องคอยช่วย
เป็นสภาพนี้ว่าโอเคเอ้ยอะไรเนี่ย
จะนั่งหนึ่งหรือนั่งสองบอส
มามา
บอสจะนั่งหนึ่งหรือนั่งสอง
ไอ้เฮียล้ามานี่มา
เดี๋ยวพลอยจะบอกให้ห่อนะ
สองสองเดี๋ยวอุ้มสองอุ้มสอง
อุ้มกับใครจะ
ฟรีอะไรครับเอาไปหลายอยู่
ไม่เห็นตีใครตาย
จะอุ้มกับใครจะอุ้มกับใคร
โอ้หลายอ่ะไอ้ล้าโดนกูอ่ะ
อย่าเพิ่งห่อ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 
จังหวะลงรถเฉย
ขอไอ้นายได้ไหมขอไอ้นาย
ห่อไหมอ่ะห่อไหมอ่ะห่อดีห่อไหมอ่ะ
บอสจะให้ผมไปกับบอสเลยผมไปเอง
มากดเคส
ที่เหลือไปบ้านที่เหลือกลับไปบ้าน
มากดเคสมา
นี่อุ้ยผมไม่มีรถฮัลโหล
เพื่อกูนะเคสเด้งมาบอกกู
คนมาด้วยอ่ะเขาเขาขึ้นไปกับบอสอ่ะแล้วไม่ได้
เออบอสบอสบอสไม่ต้องไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนะนะ
มากูกดเคสแล้ว
อะไรอะไร
ไม่ห่อไม่ได้
อยู่ในบ้าน
บอสก่อนจะอุ้มสองเอ้ยมึงไปไหน
ไปไหนไอ้ก้าไม่อยู่ในวอล
เหี้ย
น้ำเอารถลงรถนะน้ำเอารถ
อะไรแล้วมึงจะทำอะไรเนี่ยกูไปแล้วยังน่ะ
บอสไปเลยก็ได้บอสไปเลยก็ได้ไอ้นานะมันไม่มีรถมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยแท็กเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาต้องคันก่อนอ่ะ
ขึ้นมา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 เนี่ยเนี่ย
ไปเลยเว้ยไม่รีบไปเลยไปเลย
อุ้มสองเหรอ
เฮ้ยใครอุ้มสอง
ไม่ต้องอุ้มสอง
ไม่ได้อุ้มสองพี่ไม่ได้อุ้มพี่ไม่ได้อุ้มครับ